สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเปิดกล้องนะคะ ก็คือวันนี้จะโหลดเกมมาใหม่แล้วนะ ก็จะโหลดเกมแล้วก็เกมที่เล่นอยู่นะคะ ที่แบบโหลดไปแล้วนะคะ แต่ว่าแบบ คือแบบทุกคนเนี่ยยังไม่ได้เห็นเราเล่นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะเอาเป็นแบบเกมนั้นมาเล่นให้ดูอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือ เดี๋ยวมาลืนนะคะ อ่ะ เด็กๆที่มาดูนะคะ ก็จะคิดว่า เอ๊ะ มะรืนมะรืนคืออะไรมะรืนคือมะรืนนะคะ คือเป็นแบบ วันถัดไปของ เป็นแบบวันถัดไปของเมื่อวานของพรุ่งนี้นะคะ คือพรุ่งนี้แล้วก็ไปอีกวันก็เป็นมะรืนนะคะ แล้วตอนมะรืนเนี่ย จะเป็นมีตากล้องมาให้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าตากล้องจะ ว่างหรือเปล่านะคะ เพราะตากล้องก็ติดเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะ ที่ตากล้องเนี่ยก็ชื่อว่าพี่เตนะคะ ตากล้องเป็นคนที่เต้นก้มต่ำกับเรานะคะ แล้ว คือที่ ไม่ให้เขามาแบบอันนี้เลยอะ่ะ เพราะว่าแบบ ตั้งแต่ คลิปที่แบบ เปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ให้เขามาถ่ายคลิปให้นะคะ เพราะว่าแบบ เขาไปกรุงเทพเนื่องจากปิดเทอมนะคะ มาลืนเขาก็จะมาแล้ว เราจะถ่ายคลิปเขานะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปตอนรอเขานะคะ เพราะว่าเขาจะอาจจะมาตอนตี 2ตี 3ก็ได้นะคะ แล้วก็ แบบงงว่า เอ้า บอกว่าจะมาพรุ่งนี้ แบบ เขาบอกว่าจะมาวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่า วันนี้แม่เลยพิมพ์แม่ของเราอะเลยพิมพ์ไปบอกแม่ของเขาว่า แม่ของเขาเนี่ยเป็นป้าของเรานะคะ แม่ของเขาก็ได้ไปบอกว่าแบบ เออ แม่ของเราเองแหละ <laughs> แม่ของเรา
อะไร
คุยกับทุกคนอยู่
ฮะ
คุยกับกล้องอยู่ ก็ แม่เขาเนี่ยก็เป็นป้าของเราเนี่ยแหละ ค่ะ ก็แม่ของเราก็ได้ไปบอกป้าพิมพ์ไปบอกป้าในแชทนะคะ บอกว่า แบบคุณครูเขาจะมาเยี่ยมบ้านแล้ว แต่ว่า ไอเต้นกับไอเต็มยังไม่กลับบ้านมาเลย คุณครูเดี๋ยวคุณครูเขาว่าแบบ ยังแบบ โกหกคุณครูอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลย บอก ก็เลยส่ง อีโมจิแบบตกใจ อะไรอย่างนี้มานะคะ แล้วก็แบบบอกว่าโอเคโอเค เดี๋ยวรีบไปส่งวันอาทิตย์ แล้วแม่บอกว่าวัน อะไรวะเนี่ย ก็เลยงงอยู่เหมือนกัน แต่ว่า สุดท้ายก็ต้องมาวันอาทิตย์ แล้วเขาบอกว่าจะซื้อทุเรียนมาให้กินด้วย ชอบอยากกินทุเรียนอ่ะ เพราะว่าไม่เคยกิน
อ๋อ
อยากกินราชา อยากกินราชาผลไม้บ้างนะคะ ไป ก็แค่นี้แหละ ไปนอนแล้ว แต่ยังไม่ง่วงแล้ว
อ่าราคาไม่เกี่ยว
แต่ว่าต้องไปนอนแล้ว
มัน สีอะไรนะ
เดี๋ยวตื่นไม่เช้าไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัดคลิปให้ดูต่อนะคะบ๊ายบาย
สีขาวขาวกับสีประดู
พรุ่งนี้อัดคลิปได้ทั้งวันเลยนะ
โอเค
บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะ
เอาไป
จะได้ซื้อกล้องสักที
เอาไป
เพราะว่าซื้อกล้อง
ชนหรือเอาไปเลี้ยง
ตอนนี้เนี่ยถ่ายที่กล้องโทรศัพท์อยู่นะคะ เพราะว่า ตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อกล้องนะคะ
อ๋อทำสายพันธุ์
เพราะว่าแบบ ทุกคนก็ยังไม่กดติดตามเนาะ
สีขาวหรือสีประดู่
เพราะว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ ยังไม่มาทำนานนะคะก็เลยเพิ่งมาทำได้
ประดู่หางดำใช่ไหม
2-3 คลิปนะคะ ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้ว
เออ
กด Subscribe ให้เยอะๆ
ประดู่ชนน่ะ
ทำให้เราแบบ
ต้องประดู่หางดำที่สั้น
มีเงินซื้อกล้องอะไรประมาณนี้นะคะ
ถ้าประดู่ไผ่
แค่นี้แหละไป ชอบคลิปนี้กันไหมเอ่ย
ถ้าประดู่ไผ่เนี่ยมัน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
คนละอย่างถ้าประดู่หางดำไก่ชน
ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
สุดยอด
ไม่ได้ด้วย
ดูดิมันเหมือนกันแหละชื่อเดียวกัน
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ วางกล้อง
ไก่
ต่อ
ขาว
บ๊ายบายนะ
นกแกงนกแกงมีเพศเมีย